สวัสดีครับ วันนี้เรามีคำถามชวนคิดมาให้ทุกคนได้ลองตอบกันดูนะครับ คุณจะทำอย่างไร ถ้าเพื่อนของคุณลืมกระเป๋าสตางค์แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ลืมเฉพาะเวลามากินข้าวกับคุณ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ เพราะเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ ที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวจากกระทู้ดังบน Reddit ที่ผู้โพสต์ได้มาแชร์ประสบการณ์สุดกระอักกระอ่วนใจ ที่ทำให้มิตรภาพของเธอต้องสั่นคลอน
การไปทานข้าวกับเพื่อนควรเป็นช่วงเวลาที่สนุกและสบายใจ แต่สำหรับฉันกลับกลายเป็นเหตุการณ์ตึงเครียดที่ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับมิตรภาพของเราอีกครั้ง ฉันตัดสินใจเล่าเรื่องราวสุดอึดอัดใจนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในมื้ออาหารกับเพื่อนที่ชื่อซาร่า ซึ่งนำไปสู่การตั้งคำถามว่า ฉันผิดไหม เมื่อสุดสัปดาห์ก่อน ฉันนัดซาร่าไปกินข้าวเย็นที่ร้านอาหารบรรยากาศสบายๆ เธอเปิดใจตั้งแต่ต้นว่าช่วงนี้เงินไม่ค่อยพอ ด้วยความเป็นห่วง ฉันเลยเสนอว่า งั้นหารกันไหม ห้าสิบ ห้าสิบ จะได้ช่วยกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้หมายความว่าเท่ากันจริง ๆ เลย ฉันสั่งแค่สลัดกับน้ำเปล่า รวมประมาณ สิบสอง ดอลลาร์เท่านั้นเอง แต่ซาร่ากลับสั่งอาหารจานหลัก ของหวาน และค็อกเทลถึง สอง แก้ว ยอดรวมของเธอพุ่งไปถึง หกสิบห้า ดอลลาร์เลยทีเดียว เมื่อบิลมา เธอมองฉันแบบมีความหวัง ฉันก็จ่ายของฉันเอง แล้วบอกว่า ฉันคิดว่าเราควรจะต่างคนต่างจ่ายนะ แล้วเรื่องก็ปะทุขึ้นมาทันที หลังจากที่ฉันไม่จ่ายค่าอาหารในส่วนของซาร่า เธอถึงกับโกรธ และบอกว่าฉันทำให้เธอขายหน้าต่อหน้าพนักงานเสิร์ฟ เธอต้องโทรไปหาพี่สาวเพื่อขอเงินมาจ่ายค่าอาหารเลยนะ ฉันรู้สึกแย่นะคะ ฉันเข้าใจว่าเธอกำลังลำบาก แต่ฉันก็ไม่คิดว่าเธอควรสั่งอาหารเยอะขนาดนั้น ถ้ารู้ว่าไม่มีเงินพอ และฉันไม่เคยตกลงจะจ่ายค่าอาหารให้เธอมากขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอสั่งเยอะกว่าฉันด้วยซ้ำ และหลังจากเหตุการณ์นั้น ซาร่ายังไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ฉันงก และทิ้งเธอไว้กลางร้านอาหาร ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกสับสนมากเลยว่า จริงๆ แล้วฉันเป็นคนแย่ไหม หรือเธอแค่ไม่ยอมรับความจริงกันแน่ ฉันเริ่มรู้สึกได้เลยว่า เพื่อนบางคนมองฉันเปลี่ยนไป บางคนก็เห็นใจ แต่บางคนก็สงสัยว่าทำไมฉันไม่ช่วยเธอ ซาร่าพูดกับทุกคนว่า ฉันไม่มีน้ำใจทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกตราหน้าว่าเป็นเพื่อนที่ไม่ดีไปเลย แต่ในใจฉันเองรู้ดีว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก เธอเคยลืมกระเป๋าสตางค์แบบนี้มาหลายครั้งแล้ว หลังจากที่ฉันโพสต์เรื่องราวลงไป ชาว Reddit ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย เช่น บางคนบอกว่า คุณไม่ได้ผิดเลย เพื่อนคุณตั้งใจพึ่งพาความใจดีของคุณโดยไม่รับผิดชอบ และที่หลายคนสงสัยคือ หกสิบห้า ดอลลาร์ ถ้าไม่มีเงินจะสั่งขนาดนั้นทำไม บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันทำ พวกเขาบอกว่าคุณน่าจะพูดก่อนว่า จ่ายเองนะ เธอจะได้ไม่คาดหวัง และก็มีคำถามว่าทำไมไม่ช่วยสักครั้งในเมื่อเธอลำบากจึง และฝ่ายที่ให้ความคิดเห็นแบบเป็นกลาง ให้ความเห็นว่าขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยไหม และยังบอกอีกว่าบางทีมิตรภาพมันก็ต้องมีขอบเขต ไม่ใช่การแบกรับ นอกจากนี้หลายคนยังเสนอคำแนะนำว่า หากฉันไม่พอใจ ควรพูดคุยตรงๆกับเพื่อนเรื่องขอบเขตทางการเงิน และอย่าปล่อยให้ความเกรงใจกลายเป็นภาระ เพราะหลายครั้งคำว่า ช่วยหน่อยสิ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย มีน้ำใจบ้างสิ กลับแปลว่า ช่วยตลอดไป โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยตั้งใจจะรับผิดชอบใด ๆ เลย ถึงตอนนี้ฉันก็ยังคงตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ว่า ฉันใจร้ายเกินไปไหม หรือเพื่อนของฉันต่างหากที่ข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว สุดท้ายแล้วหลายความสัมพันธ์จบลงไม่ใช่เพราะเรื่องใหญ่โต แต่อาจเพียงเพราะฝ่ายหนึ่ง หมดความอดทนเท่านั้นเอง
แล้วคุณล่ะครับ ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ คุณจะช่วยเพื่อน หรือจะยืนยันจ่ายแค่ในส่วนของตัวเอง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากเผือกเป็นเรื่อง Podcast ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนใหม่จากช่องของเรา